ราสวัสดีเธอแล้วลูกที่เก่งทุกคนนี่ครับผมวันนี้ผมก็จะพามาชมนะพี่นะ เหรียญจำปีสยบไพรีพินาศนั่นเองนี่ครับผมโอ้โหอยากอยากให้พี่ชมมานานนะครับผมเหรียญนี้จะสร้าง ห้าหมื่น เหรียญนะครับผมเป็นเหรียญพิมพ์ใหญ่นะพี่นะจะมีสองพิมพ์นะครับผมรุ่นนี้ดูกันให้ดีๆนะครับผมอ่าปลุกเสกไปเมื่อตอนตุลาคมหกสี่นะครับผม วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างนะพี่นะหนึ่งสร้างกุฏิวัดจุฬามณีนะครับผมงบประมาณก็คือเจ็ดสิบล้านเลยนะครับผมสองสมทบทุนบูรณะอุโบสถวัดวังพงนะครับผมสามสมทบทุนคณะสงฆ์ฉะเชิงเทราครับผมเกี่ยวกับกิจการในคณะสงฆ์นะครับผมสี่สมทบทุนการศึกษาวิทยาลัยสงฆ์พุทธโสธรครับผมจังหวัดฉะเชิงเทรานะพี่นะอ่าห้านะครับผมสมทบทุนบูรณะวัดในเขตสมุทรสงครามและราชบุรีครับผมรวมเก้าอารามและสนับสนุนทุนการศึกษาโรงเรียนมัธยมในเขตสมุทรสงครามอีกด้วยนะครับผม โอ้โหนี่นะครับผมจะต่อโค้ดเหลงอ่านี่เป็นอักขระยันต์นะครับผมโค้ดเหลงก็อยู่ด้านข้างนะพี่นะอย่างที่พี่ทุกท่านเห็นเลยผิวนี่ก็จะมันแวววาวนะครับผมมัวแต่พูดนะพี่นะอ่านะครับผมโค้ดเหลงอยู่ด้านนี้แล้วก็จะเป็นอักขระยันต์ล้อมรอบห่วงนะครับผมจะเป็นห่วงตันไม่มีหูห่วงนั่นเองนี่ครับผมโอ้ผิวนี่ก็คือจะแวววาวเลยนะพี่นะแวววาววิบวับผิวกระจกเลยนะครับผมอ่าจะเป็นหลวงพ่อโสธรนั่งขัดสมาธินะครับผมแล้วก็จะมีลวดลายเป็นลายเส้นโค้งๆนะครับผมด้านล่างเหรียญทรงจำปีพิมพ์ใหญ่นี่ครับผมอ่าหลวงพ่อโสธรนะพี่นะและด้านหลังครับผมด้านหลังก็คือท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณีนั่นเองนะครับผมอ่าด้านหลังนี้ก็จะเหมือนกับอ่านี่มีมีอักขระยันต์ล้อมรอบนะครับผมจะเหมือนกับรุ่นปลดหนี้เลยนะพี่นะคล้ายๆเลยเหมือนเลยนะครับผมแล้วก็จะมีเลขโค้ดตอกเป็นเลขโค้ดเลเซอร์นะครับผม อ่านะพี่นะอักขระยันต์ก็คือความหมายดีความหมายเด่นครับผมนี่ห่วงตันด้านหลังนะครับผมแล้วก็พื้นผิวเรียบตึงขอบเรียบนะครับผมอ่านี่ผิวแบบเรียบๆตึงๆเลยนะครับผมอ่าลวดลายลวดลายต้องคมชัดแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋าอ่าด้านล่างก็จะเป็นวัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงครามนะครับผม อ่าโอ้โหรุ่นนี้ก็คือสวยเลยเป็นที่ทอดนิยมสำหรับลูกค้าของน้องเลยนะครับผมโอ้โหคือลูกค้าชอบกันมากนะพี่นะสำหรับรุ่นนี้นะครับผมอ่าได้ทั้งหลวงพ่อโสธรและท้าวเวสสุวรรณนะพี่นะโอ้โหเหรียญสุดปังไปเลยปังปังปังปิ้งไปเลยนะครับผมโอ้โหนี่อ่ะเรามาดูขอบอ่านี่นะครับผมขอบเหรียญของแท้ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้น นะครับผมพี่ต้องดูกันให้ดีนะครับผมเพราะของปลอมออกมาแล้วนะพี่นะอ่านี่นะครับผมขอบเหรียญนี่และความนูนนะครับผมขององค์หลวงพ่อโสธรและองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับผมก็ต้องนูนออกมาอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับผมนี่โอ้ขอบต้องคมเลยนะครับผมท้าวเวสสุวรรณไม่ว่าจะกี่รุ่นกี่รุ่นขอบนี่คือคมชัดชัดแจ๋วนะพี่นะอ่าวันนี้ก็จะประมาณนี้ครับผมขอบคุณครับ